ก็ยังมีมาเพิ่มเรื่อยๆเนาะสำหรับพี่น้องชาวบ้านมาดูก็ ขออนุโมทนาบุญนะครับยาเมทองนะครับก็รออีกสักครู่นะครับจะขึ้นยอดถวายให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ
มีแต่ของดี
ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับเจ้าภาพโรงทาน คุณทีคุณทานก้านจีนเป็นโรงทานไอศกรีมนะครับคุณทีไอติมหนึ่งถังนะครับ บวกกับเงินนะครับพร้อมเงิน100 บาทนะครับเงิน100 บาทนี้เป็นโรงทานทั้งหมดนะครับ ของครอบครัว
สวัสดีค่ะ
คุณทีคุณทานก้านจีนนะครับไอติมหนึ่งถังเงินสด100 บาทเปิดบริการแล้วนะครับสำหรับกฐินนะครับโรงทานที่มีความประสงค์ ก็ขออนุโมทนานะครับกับเจ้าภาพโรงทานไอติมนะครับที่ได้เอ่ยนามไปเมื่อสักครู่ก็มีเจ้าภาพร่วมด้วยนะครับก็มีคุณ
สวัสดีค่ะนะคะวันนี้เราก็
จำรัดคุณวิลาสินีบุญยิ่ง 100 บาทคุณบุญมีคุณ
มาทำบุญโรงทานนะคะเป็นโรงทาน ร้านหมี่เกี๊ยวนะคะแม่ๆนี่นะคะ
อาจารย์ก้านอิน 100 บาท
นี่ก็
แล้วก็คุณสมยงบุญ
ผู้ร่วมทำโรงทานวันนี้นะคะก็จะมีช่อง
20 บาทวันนี้เจ้าภาพโรงทานไอติมนะครับ
ไฟบัวบานนะคะพองดวงดาวนะคะพายตีเล็กนะคะพาย
หนึ่งถังนะครับ ร่วมกับคุณตีคุณทานก้านอินและครอบครัวนะครับ
พาย ทอง
ที่
นะคะ แล้วก็ทีมงานช้างป่านะคะ
ได้นำไอติมมา บริการหรือมาให้พี่น้องนะครับที่มาได้อิ่มนะครับจนได้ทุกทุกวันนะครับ
แม่ทองดีนะคะ สมบัตินะคะมือมุกนะคะคุณ เกษรินนะคะ
ขอให้เรานะครับ
กราบขอบพระคุณนะคะเจ้าภาพนะคะทุกท่านเลยนะคะที่
ก็ขอให้ การทานครั้งนี้นะครับจงเป็นบุญ
ร่วม
กุศลนะครับ
ทำโรงทานกันในวันนี้นะคะ
ท่านและครอบครัวของท่านนะครับ
ชาวบ้านก็แถว
ทำกิจการการงาน
กันอย่างระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะ
ใดๆก็ขอให้สำเร็จ ลุล่วงได้ด้วยดีนะครับการจำหน่ายไอศกรีมหรือไอติมก็ให้
สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ
ขายหมดทุกวันนะครับ นะครับคุณทีคุณตานะครับที่เป็นเจ้าของ
ไปพูดคุยแวะสอบถามกันได้นะคะ
ไอ ติมหนึ่งถังนะครับท่านก็ จำหน่ายทุกวันนะครับแล้วก็ขายทุกวันนะครับขอให้ขายหมดทุกวันนะครับเงินทองไหลมาเข้ามาสู่กระเป๋าไม่ขาดสายนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทานนะครับทุกท่านนะครับ
ก็เข้าแถวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะนะคะ ไม่มีการ แย่งนะคะ วันนี้ก็จะเป็นงานประจำปีนะคะ บุญประจำปีของบ้านของแม่ควานเองนะคะ บ้าน ชื่อว่าบ้านตะมุงนะคะ
ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับเจ้าภาพ
นี่ก็จะเป็นวัดรัตนมงคลนะคะ
ทีมงานพลายสีเล็กนะครับที่ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ
คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ สอบถามพูดคุย
ได้นำปัจจัยมาร่วม
ทักทายกับเราได้ค่ะ
สมทบทุนในการทำงานนะครับพร้อมทีมงานของท่านนะครับเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 1,850 บาท 1,850 บาทนะครับก็
แถวยาวมาก
ขอขอบคุณและก็อนุโมทนาบุญนะครับไปยัง ทีมงานพลายสีเล็กนะครับพลายสีเล็กก็คือช้างที่สวยงาม น่ารักนะครับท่านต้องการช้าง บุญนะครับหรือกิจกรรม ต้องการช้างก็ ติดต่อได้นะครับ แล้วก็ ช้างโบหมู่บ้านช้างนะครับ100 บาท
นี่นะคะ เป็นโรงทานบะหมี่เกี๊ยวนะคะแม่แม่บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง
แล้วก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับคุณสมยศ
นี่ค่ะสีสันหน้าตาน่าทานมากๆเลย
สุรานี เพชรบำเรอนะครับ 100 บาทนะครับก็ขอ ขอบคุณและขอขอบคุณนะครับ ไปยังเจ้าภาพทุกท่านที่ได้ร่วม เป็นเจ้าภาพร่วมบริจาคปัจจัยนะครับให้กับงาน
สวัสดีค่ะ แม่ๆนะคะ วันนี้มาเอาบุญด้วยกันนะคะ วันนี้เราก็ร่วมกันทำโรงทานนะคะเป็นโรงทาน
ณวัดรัตนมงคลนะครับที่ได้จัดขึ้น
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะคะ
ขึ้นมานะครับ ร่วมกับชุมชนสามหมู่บ้านเป็นเจ้าภาพหลักนะครับ ประกอบด้วยบ้านประมูล
โอ้แถวยาวมากๆเลย
บ้านชะมนบ้านกระเองนะครับ ที่เป็นเจ้าภาพ หลักในการจัดงานนะครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีนะครับอันดีงามนะครับ
แถวยาวมากๆจะพอไหมเนาะได้ 100ถ้วย
สืบไว้ให้กับลูกกับหลานได้รู้จักประเพณีอันดีงามนะครับ ในช่วงนี้นะครับ การจัดงานทุกอย่างนะครับ ก็จัดไปตามรูปแบบนะครับ จะมีการลดกิจกรรมบางอย่างนะครับ กิจกรรมบางอย่างนะครับในการจัดงานนะครับตาม เหตุนะครับที่ พี่น้องก็ทราบกันดีว่าในช่วงนี้นะครับ สมเด็จพระบรมราชินีนาถ พระราชชนนีพันปีหลวงนะครับได้เสด็จสวรรคตนะครับตั้งแต่วันที่ 24 หรือ 23 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ประสบนิกรชาวไทยทั่วทั้งประเทศก็ส่งไว้อาลัยนะครับความจงรักภักดีไว้อาลัยต่อพระองค์ท่านนะครับการจัดงานก็เลยนะครับไม่เหมือนทุกปีนะครับอาจจะมีการ ลดกิจกรรมนะครับบางอย่างลงคงเหลือไว้กิจกรรมที่เราทำได้นะครับแต่ในงาน ลอยกระทงของเรานะครับกิจกรรมที่เคยจัดมีมานะครับทางองค์การก็ลดทุกอย่างเหลือแต่กิจกรรมทางอนุรักษ์ในงานก็มีกิจกรรมสอยดาว ปักโบนะครับบูชาพระธงแล้วก็ เล่นนะครับ เที่ยงคืนกว่า ที่มีเรื่องสองนะครับหมอที่น่าสบายใจนะครับ วันนี้มีหมอลำ เราจ้างมามีเสริมนะครับ จ้างมากลางไม่มี เจอเยอะเกินไปนะครับสำหรับหมอลำที่มาสมโภชในงานกฐินของเราสำหรับปีนี้นะครับ ปีนี้นะครับฉะนั้นก็ขอกราบเรียนเชิญพี่น้อง ที่ มาช่วยทีมงาน มาร่วมทำบุญกันได้นะครับที่กองอำนวยการหรือไปเพียง เราเสี่ยงโชคนะครับ วาสนาดีๆก็ได้รางวัลใหญ่ วาสนาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ได้รางวัลเหมือนกันแต่จะได้แต่รางวัลเล็กๆนะครับไม่ใหญ่นะครับ ถ้าวาสนาดีวาสนาใหญ่ก็อาจจะได้รางวัลใหญ่กลับบ้านไปและราคาบัตรก็20 บาทเช่นเคยแต่ไม่เอานะครับแต่ไม่เอาปีนี้มีรางวัลใหญ่กว่าทุกปีนะครับ แต่ปีนี้รางวัลใหญ่ก็คือตู้เย็นนะครับตู้เย็นนะครับที่ได้รับ ความร่วมมือและความศรัทธาจาก ร้านผีสำราญ ร้านผีสำราญแถวนี้นะครับบริจาคตู้เย็น1 ถังเป็นรางวัล2 บาทให้กับพี่น้องครับขอบคุณครับ เชิญครับเชิญทำบุญนะครับเชิญทำบุญนะครับตามกำลังศรัทธานะครับ
คนลวกอย่าสั่นคนลวกอย่าสั่น
รางวัลนะครับออกมาแล้วนะครับจากพี่น้องบ้านบุรีนะครับที่ได้นำนะครับปัจจัยนะครับมาร่วม
สวยดาวนั้นบื้อน้องเหมย
สมทบ ทุนในการจัดงานนะครับในครั้งนี้นะครับเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น
สวยดาวนั้นบื้อไว้ สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับค่ะฝาก วันนี้ก็เราก็มาเอาบุญด้วยกันนะคะแม่ๆมาทำบุญโรงทานนะคะ
21,189 บาท 21,189 บาท 21,189 บาทก็ขอกราบอนุโมทนาบุญ
นี่ก็จะเป็นโรงทานบะหมี่เกี๊ยว
ของพี่น้องชาวบ้านบุรีทุกท่านทุกครัวเรือนนะครับเดินทางมาขอ
คอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะพูดคุยสอบถามได
ท่านผู้ให้ญ่สมศักดิ์ชนะนามและก็
นะคะสวัสดี ทุกท่านแถวยาวมากๆเลย
ท่านผู้ช่วย อบตนะครับท่านประธาน
แถวยาวมากค่ะแม่ๆ
กองประ ตำบลไทโพท่านพุทธพงศ์อ้างอิงและท่านอบตนายกคณะกรรมการพี่น้องชาวบ้าน บุรีเทศบาลถือหุ้นนะครับที่ท่านได้รวบรวมปัจจัยจากที่น้อง ชาวบ้านบุรีมาร่วมสมทบทุนการจัดงานนะครับก็ขอขอบคุณก็ขออนุโมทนาบุญนะครับไปยัง
มัวไปเดี๋ยวฟังกับเพื่อนเราลูกเดี๋ยวฟัง
พี่น้องทุกท่านนะครับ นะครับประทานอาหารใกล้ กุฏิวัดนะครับท่านผู้ใหญ่แบกทุกที่นะครับที่เพชรบุรีเราเป็นเจ้าภาพกันทุกคนนะครับเรามาต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับแม้แต่ทำเองได้เราก็ทำนะครับ ช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับเพื่องานของเรานะครับจะได้เสร็จลุล่วงได้ด้วยดีนะครับก็อาศัยกำลังกายกำลังแรงใจของ พี่น้องทุกท่านนะครับที่ เป็นเจ้าภาพกันทุกคนแล้วก็พี่น้องที่เข้ามาในงานนะครับก็ช่วยกันนะครับ ช่วยกันนะครับในการดูแล รักษาความสะอาดภายในบริเวณงานของเรานะคร กินอาหารแล้วนะครับกินอาหารกินแล้ว ถุงพลาสติกหรือวัสดุที่อาหารกินหมดแล้วก็ขอให้ท่านได้เก็บ ใส่ไว้ในถุงขยะด้วยเป็นถุงสีดำที่ไม่ต้องการท่านเก็บก็ขอให้ท่านได้เก็บนะครับท่านกินหมดแล้วก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับทุกท่านเลยนะครับไม่ทำ
สวัสดีค่ะ ไอ้คนว่าลูกกล้องว่า ส่งมุงไรอยู่วะ
สิ่งของนั้นนะครับที่ทำอาหารที่ทำกินก็ขอให้ท่านได้ใส่ไว้ในถุงดำนะครับที่ทำการจัดไว้ที่จุดนะครับท่านจะ ทิ้งเรี่ยราดอะไรเลยงามนะครับดูแล้วไม่สวยงามนะครับ ท่านเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบความสวยความงามนะครับเมื่อท่านชอบความสวยความงามความหล่อแล้วท่านต้องเก็บทำความสะอาดเพื่อประหยัดรองให้ความสะอาดเป็นคนบริสุทธิ์นะครับก็ขอความร่วมมือนะครับไปยังพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่ท่านกินแล้วนะครับจากโรงทานแล้วครับท่านกินหมดก็ขอให้เก็บเข้าถุงดำด้วยนะครับขอขอบคุณนะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ความร่วมมือขอขอบคุณครับ
โอ้ กินได้อยู่ที่นั่น กินได้บ่เผ็ดดิ ฮะโอ้อยากออกกล้อง ให้นักการไหมแกวะอยากออกกล้อง ดีกรีเต็มคาราเบล ดูแกใส่พริกนะแม่แม่ โอ้โหสบายปากลำบากตูด สบายปากลำบากตูด ฮะ
ประชาสัมพันธ์นะครับของรถตล9932นะครับเคลื่อนรถออกจาก สถานที่ สไลเดอร์นะครับทางทิศตะวันออกด้วยนะครับ ท่านที่ รถทะเบียนนะครับตล9932ที่ต้องออกจากหน้าสไลเดอร์ทางทิศตะวันออกด้วยนะครับขอขอบคุณนะครับ ทางท่านนายกก็บอกให้บอกไปด้วยนะครับสำหรับเจ้าของรถทะเบียนนี้ที่จะเลื่อนรถ
โอ้แถวยาวมาก
ไปนะครับก็ให้ท่านได้เลื่อนรถออกจาก ที่สไลเดอร์ทางทิศตะวันออกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เป็นหนูอันนี้ตอนปัดปุยเม บ่บ่ล้อปัดปุยเม อันนี้ก็โรงทานเนาะ
เออผมก็มาผ่านให้เนาะ
เออส่งคืนอะไรก็กำลังว่าโรงทาน
เอาหมูด้วยพ่อ ตัวเองใส่เลยค่ะ